สวัสดีครับ อันดับแรกขอแสดงความยินดีกับ ซีเอ็ด สำนักพิมพ์ Change Plus นะครับ ที่สามารถจำหน่ายหนังสือเล่มนี้นะครับ ได้ครบถึง 100,000 เล่มนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สุดยอดมากๆนะครับ ในหนังสือวงการหนังสือเนี่ยก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ที่หนังสือ How to จะสามารถมียอดจำหน่ายได้ถึง 100,000 เล่มนะ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของทั้งสำนักพิมพ์ Change Plus เองแล้วก็ทาง ซีเอ็ด ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยืนยันเนาะว่าจริงๆแล้วคนไทยก็ยังรักการอ่านอยู่นะครับสำหรับท่านไหนที่อาจจะยังไม่มีหนังสือเล่มนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยในYouTube ของสรุปให้เนี่ยนะครับ เราก็เอาอันเนี้ยนะครับรีวิวหรือว่าสรุปหนังสือเล่มนี้นะครับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลย แล้วก็เป็นคลิปวิดีโอสรุปหนังสือที่มียอดผู้วิวครับยอดผู้ติดตามหรือยอดผู้ชมครับสูงที่สุดนะทั้งในแง่ของปริมาณ แล้วก็ทั้งในแง่ของอัตราการดูจนจบเลยนะครับ ถามว่าหนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับอะไรก็ตามนี้เลยครับ เราสามารถที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ ด้วยการปรับเปลี่ยนนิสัยแบบเล็กๆน้อยๆนะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนึ่งในเล่มที่เวลาผมไปบรรยายที่ไหนก็ตามนะผมจะป้ายยาตลอดเวลานะครับ เพราะว่ามันดีมากๆจริงๆนะมันช่วยผมได้หลายๆเรื่อง สามารถช่วยให้ผมเนี่ยเขียนหนังสือได้จนจบจากปีนึงเนี่ยอาจจะ1เล่ม ตอนนี้ก็เป็นปีละ2เล่มถึง3เล่ม ด้วยเทคนิคง่ายๆในหนังสือเล่มนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะ ลองไป search ดูใน YouTube หรือว่า search ดูในระบบอะไรก็ได้ Google ก็ได้ครับ คุณจะพบว่ามีคนพูดถึงหนังสือเล่มนี้เยอะจริงๆนะครับ แล้วก็เครื่องยืนยันก็แน่นอนก็คือว่าตอนนี้มันมียอดขายถึง 100,000 เล่มในประเทศไทยแล้วนะครับ ยินดีด้วยอีกครั้งนึงนะครับกับทาง ซีเอ็ด แล้วก็สำนักพิมพ์ Change Plus ขอให้ทำหนังสือดีๆแบบนี้ แปลหนังสือดีๆแบบนี้มาให้คนไทยอ่านอีก สวัสดีครับ